สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพงทุกคน มาพอครับบ่าวเวทคนผู้ให้ไงคือเก่าแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวเวทสิพาพี่พาน้องไปหาตึกแหครับผมไปหาตีลังกาลงน้ำเล่นน้ำกันพี่น้อง ไปไปจะกินได้กินหรือบ่ได้กินว่าเบิ่งกัน <laughs> เพื่อนแม่ของมันกำลังย่างมานำก้นส่วนมานาถ้ามีใครทำว่าลูกเจ้าอยู่กับไผ มานาอยู่จังใด ญาเพิ่นเอาพี่น้อง อยู่น้ำยาครับผม ญารับอาสาเอาให้ <laughs> วันนี้ก็เลยอันผัวเมียผู้ให้ก็เลยพาปูมาหาตึกแหสู่พี่น้องกินจักกินได้กินแรงหรือบ่มาเบิ่งกันพี่น้อง วันละปูเว้ยไปงานน้ำคนปูไปพี่น้องบัดนี้
เปิดน้ำ เปิดน้ำนี่แหละเปิดน้ำคล้องไว้
โอ้ยังไงก็ว่า
ถ้ามันเปิดน้ำไว้กันน้ำคล้องไว้
โอ้บ่ได้เตรียมพร้อมไว้เนาะพี่น้อง เอาพี่น้องบัดนี้พอเอาตรงนี้สิครับ
เออลงไปเลาะนี่แหละวันเพราะมัน
เออเอาเอาพี่น้องเอาเบิ่งกัน
วันไปเบิ่ง ตามวันไปไปตู้ถึงว่าที่บ้านลองมึง
เอาแม่ลูกอ่อนนั่นสวัสดีหรือยัง กันเลย <laughs> มุมนี้มันแจ้งบ่เพชรเลยมายืนอยู่ซื่อนี่แล้วพี่น้อง
แม่ลูกอ่อนหรือแม่ม่านเด้อบัดนี้
โอ้แม่ม่านบ่ผิด อันแม่ลูกอ่อนนี่คือว่า
แม่ลูกอ่อนน่ะเป็นแม่ลูกอ่อนมาหน้าอยู่
อืม อืมพี่น้อง
จากมีบ่มีมันเงียบ น้ำมัน
ภาษีน้ำบ่อนี่มันงามเนาะ
น้ำอะไรเขาเปิดเขาเปิดออก
อ่า น้ำน้ำสะอาดให้เงินน้ำบ่
เอ้ยตามตัวนึง
นั่นนี่บ่พี่น้อง เอามาลุ้นกันพี่น้องเฮากัน
บ่ได้กินดนน่ะเนาะ
แม่นขึ้นฮอดบรรยากาศแบบนี้
ตัวนึง นี่ซีดได้ละตัวนึงต่ำแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ถ้าบ่ค่าเฮ็ดเฮือนนี่บ่อยากลงไปหมกดอกมันอยากอยู่
สอง
แม่น โอ้แม่นเฮ็ดเฮียนแล้วก็มาให้เก่าหั่นล่ะ เอาเพชรขึ้นฮอดบรรยากาศแบบนี้อยู่หมกแหน่มาอยู่ระยองแหน่
ได้หลายตัวอยู่จ้ะน่ะพ่อ
ขึ้นไปขึ้นมาอยู่เพราะเป็นนี่แหละ
ตักเอาอยู่
มาหากินมันยังไงมันบ่ได้นั่นคืออันหันเอา
อืม
มันบ่แม่นมันมีปลาหมอเทศนำติ
เปิด เปิดตอนนั้นรอดคักเลย
ครับ
โอ้ยเอาสำเนียงนี่พอเขาได้กิน
เท่านี้พอดีกิน
ย่างเนาะ
แม่นครับ
แซ่บไปกัน
เออมาหัน
อืม เดี๋ยวให้พ่อปลดก่อน
ตัวน้อยบ่เอา
อ่าจักตัวหนึ่งสองสามสี่
โอ้ แซ่บ
หกตัวรอบนี้พี่น้อง
ตัวน้อยๆนี่แซ่บ
ไงอยู่ระยองก็เบิดอยู่กินดีๆลงป่าก็ไม่ได้กินหรอกลงบ่อลงน้ำ
ปลาจากธรรมชาติเด้อพี่น้องบ่แม่นปลาเลี้ยง
แม่น
ปล่อยจากคลองปล่อยน้ำหน้าประตูบ่อกุ้งมันก็เข้ามาโลด
อืม
แล้วก็ค้างไว้
เนี่ยทั้งหลังเจ้าจะให้ถอยไปเด้อ มันเป็นนั่นดินลื่นเด้ ดินมีน้ำมันลื่น ตรวยตุบลงหันเด้
ปลาอีก
เอาไปน้องรอบเบิ่งรอบสองมันเอาไปน้องเอาเบิ่งอีกมัน
เอาแถวนี้มาแถว
ครับ
ข้างล่าง
เอ้า
มาเบิ่งกัน
ว่าตัวที่รักไหมผมไป
ไป
ถ้าได้พอหยุดหยุด
เออ
อืม
เออลูกเป็นนี่แหละ ไปหาวิชาไม่ต้องไปแห่เลยเนาะ
ครับเอา
อู้
โอ้ย
นี่นำ มีไฟ
โอ้ยพอวานแหกลมเดียวคือเอานะพี่น้อง มึงบรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย
รู้ไหม
พูดมองเขายางมาในไก่เติบได้พูดเนี่ยเน่าอยู่เนี่ยว่าไกลๆมัน
ที่รั ก ถึงทะเล คิดถึงเพื่อนที่อยู่ปากใต้
ธรรมชาติล้วนๆ ธรรมชาติเอา ถ้าพอขึ้นมาก่อนพี่น้องมาลุ้นกัน
ได้บ่ละพอ
ได้ป่ะพ่อ
ได้
นั่นเห็นป่ะพี่น้อง
พอเปิดน้ำออกบิติเห็นมันไหลออกจวด
อืม
ปลารอบนี้แห้งไรครับ
เห็นว่าปลาไปเนี่ย
ปลาขะแยงแกงสะนะไม้สด
อืม อืม
แซ่บ
ปั๊บ
คือปลากดพอ ปลาขะแยงหรือปลากด
นั่นพี่น้อง
ปลาขะแยงหรือปลากด ขอดูหน่อยสิ
ปลารอบนี้ยักโต
โอ้นี่นี่เป็นตาแซ่บไปแกงโอ้ยมกนี่มกแซ่บแต่เห็น
อืม นั่นพี่น้อง รอบนี้เป็นสิบ อืม
อืมคั่วไปทอดกิน
โอ้พอดีกินเลย
มันเด็ดบัด เรื่องนี้ เท่าเดียว
ครับ บ่อทั้งหลังพอนี่จักอันนั้นแล้วพ่อ
หืม
บ่อทั้งหลังนี่ได้จักเดือนแล้วตอนนี้มีกุ้งบ่ตอนนี้
ก็ปล่อยลูกสามสี่หมื่น
อ๋อ
เอาอยู่บ่นี่ บอกปล่อย
เออปล่อยรถตัวน้อยปล่อยรถ โยนลงน้ำแม่ เอาตัวใหญ่ตัวน้อยให้มันใหญ่ซะก่อน
ปลาขะแยงมันเรื่องคักเนาะ แพงจะได้โลละสองร้อยพุ่นละเขาขาย
ปลาตัว
เห็นเขาขายในตลาดนอกปลาเนี่ย
อืม
เราอยู่อันอยู่มุกนะปลาไม่น้ำโค้งนะแพงเท่าเลยนะ
ว้าย
อืมปลามันน้ำปลาน้ำจืด
อืม
อ่า
น้ำไหล
แพง
มันกันปลาของไหล
ปลานิ่นเขาก็ยังแซ่บพอ
อืม
ปลานิ่นเขานะ
ขนาดเพิ่นเอาปลานิ่นไปเลี้ยงในกระชังในน้ำโขงก็จังเนื้อไปป้าผมอยาก
อู้แซ่บเท่าเลยนะ
ตอนพ่อไปน้ำเฝ้ามาเนาะ
คืออืม
บ่ได้มาอันนั้นสุกิน เนื้อมันเอามาทอดแห้งแซ่บ มัน
สดเนาะ
โตก็เป็นโตจังไดบ่โตปลานิ่นเลี้ยงนะอ้วนๆแบบสมบูรณ์แบบเนื้อมันในปาดออกมานี่ขาวจูนพูนเลยนะ
อ้วนอ้วนกลมกลม
พี่น้องโอเคครับรอบนี้ เบิ่งพี่น้อง เอ้ยซ้ำนี่ก็เอ้ย หมกปิ้งทอด
บ่ตก
ต้ม อันนี้คือว่า ม่นรูปบ่นี่ไอ้เหมาสะนี่เด้อนี่ เหมาห้าสิบบาทก็ต่อพอ <laughs> เหมาเจ้าห้าสิบบาท
ว่าจะมาเป็นตะเหมา
เออเหมาสะเด้อพี่น้องตึกได้เท่าไรเอาตอนนั้นเด้อเสียห้าสิบบาท
เอา
อืม
เมากับไผ่ละนี่
ก็นี่นะเจ้าของบัวสิเนี่ยอยู่นี่เหมาแล้วเจ้าของบัวเจ้าของบัวเป็นคนตึกไข่อีก
เป็นตะรวยเนาะจะได้เงินน้ำลูก
เหมาสะ เออ
บาทเป็นตะรวย
ไปพี่น้องเอานำไปเบิ่งอีกรอบใหม่ เอาพี่น้องมาเหมาสะห้าสิบบาทเนี่ยคลิปนี้ครับ อืม
อีกบาทหนึ่งก็พอแล้วพอ
เฮ้ยแล้วมันบางทีมันก็ได้บางทีมัน
อืม เออแม่นครับเอา
ป่ามันตื่น
ได้ทำนี่กับบักหลายแล้ว
มันหลบมัน
อืมเดี๋ยวก่อนให้พอแล้วออกกำลังกาย
น้ำลงตัวนี่เนาะ
เที่ยวทางนี้
เอ้ามันแดงว่ามันก็พออะไรมันแดง
มันขึ้นย่ำไหนนี่พอน้ำครับ
ขึ้นมือเศร้าเลยมันก็ลง
ขึ้นมื่นเศร้า
โอ้น้ำลงก็
ไหลออกเรื่อยๆมือเศร้า
เออ
หาหอยพอก
น้ำนั่งหน่อยๆ
ลงย่ำมาเลี้ยงขึ้นย่ำมาเศร้า
มันเอาบ่อน
หาหอยพอก
ครับ เอามัน
พูดแต่ไหน ว่ามือเนี่ย
เอามื่นนะบ่ระวัง
โอ้ย
ซ้ำ โอ้โห
เอา
ไหนพี่น้อง
มันผ่านมัน
มักแต่ละวานแห่นะกลมไว้ดีว่ะ มาจวดน้ำกันพี่น้องมาจวดน้ำกัน รอบนี้เป็นยังไง แต่แต่พอแล้วเมื่อมาเราตึกลงไปแล้วก็เบิ้งเดี๋ยวว่ามันมีไผ่ป่าแล้วมีหยังไปเดี๋ยวเราก็รู้จักหม่องมันที่มีบ่มี
มันของมันเป็นจะมีกันว่า
อืมแม่นบ่แม่นว่า
มัน
โยนขี้เดาไปเลยพี่น้อง
มันจะไปฟัง
มันก็ต้องรู้หม่องคุมป่ามันไปนำ
เบิ่งงานไร่สด
อืม
กินไฟหยามาแล้ว
ติงบ่พ่อ
ฮะ
มันดิ้นบ่
อีมันคือ
นั่นเอาอีกแล้วพี่น้อง
ที่ไหนมีอ่ะ ผมเห็นมันเรียนลงอยู่
อ๋อเห็นบ่
ตัวนึงสองตัวมันอาจจะได้มันบ่ได้บอกว่าถือ
ครับ เออ
นั่นเลย
โอ้คือเก่าพี่น้องเต็มแหรอบนี้ก็ได้มันคือเก่า ระวังนะครับ เจือบ โอ้ตัวบักใหญ่เลย อืมปลาแม่รอบนี้สามตัวแล้วตัวใหญ่
ทางเด็กพิริตปัดปนิน
อืม
อ้วน
<laughs> ลองดูใส่กันนะพ่อ ลองดูพี่น้อง ว้า <laughs> ดีใจ ง่าเพิ่นไล่สวกับหลานมันติแม่
จ้า
หลานกวนบ่ล่ะ
มันหูเหี่ยง
<laughs> ฮู้แม่นบ่ครับ
ทำมันนั่นเนี่ยความมันเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนใช่
<laughs> ปู่เพิ่นว่าหลานเพิ่นฮู้ขนาดเด้ บรรยากาศดีๆตอนนี้ก็จักโมงแม่ช่วงนี้
โทรศัพท์เพิ่นเอาเป็นให้เบิ่งเขา
หกโมงแล้วมั้งนี่ห้าโมงกว่าหกโมง
ตามเก็บ แบตก็บ่มีเพิ่นสี่ห้ามื้อเอาไปอัน
ครับ อืม
ทางคชานไว้เพิ่นบ่อันแกะออก มันก็บ่ได้ขึ้นเที่ยวแล้วเดี๋ยวเขาบอก
อืม
เออเอาไปร้านมันแม่
เอาไปซ่อมดิล่ะพ่อ พ่อเห็นยาอะไรแต่สดเนาะ
มันอันนั้นของเพิ่นมันบ่ได้เฮ็ดให้มันตัด
มันเม่มมัน อืมเอาโอเคพอสิวันนี่บ่คือจะพ่อแล้วคือยังไงครับ
เสียงเก่า เอาคือพ่อเอาไปเถอะ
เออเอา
บ่ได้เอาดิ
ที่
พอแล้วมันหลายแล้ว
เอาเอาไปเออจักรอบย่างเมียทั้งผุนเลยนั่นไป
อ้อมไปทางพุ่นเลย
ไปไปไป
อ้อมไม่ทางนั้นเลย
ครับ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 ไปพี่น้องเฮา อืม
น้ำขางฟังไปเลย
ครับผมไปพี่น้องอย่าตามคนน้องมุ่นไป อันนี้เพิ่นกับพึ่งปล่อยเลยพี่น้องนี่ ครับ นี่กับพึ่งปล่อย เอาพี่น้องมาเบิ่งกัน ทางมุมนี่
ไปเลยไปเลยเลยเป็นหมู่ไปเลย
ครับ
ไปเยอะเยอะ
ตามก้นป่ามันลอยไปพี่น้อง มันว่ายไป
ท่านมันบอก โอ้ลงไปสาง
โอ้ทางนี้มืดต้องต้องตามหลังพอ
ลงไปหาขึ้นหลัก
เออทางนี้แกงอยู่พี่น้องไปทางหน้าคนมันมืด
กันหน่อยท่านมันบ่
เอ๊บมือ
ไหวครับ
เบาหลัง
แสดงว่าบ่ทัน
มันขี้ดินลูกลัง
ทันดอก
มันเจ็บตีนบ่ว่ามันเป็นดินลูกลังนะมัน
ฮะ
มันเป็นดินลูกลังบ่
เออ จับเขาสองตัวสองตัว
เอา เอาได้ที่เขาพี่น้องมาแม่รอบสุดท้ายพี่น้องบ่เนี่ย
ได้บ่
ได้ที่เขา
พ่อเราพ่อเอ้ย
เอามา
เอ๊ะ
หลายฟ้าเจ้าเป็นแห่งคักกว่าเก่า
เออครับ กากเก่า เอา
เจ้าโตแบบรุ่นเดียวเลยเนาะพ่อ
เออ
อืม
บ้านเลี้ยงเนาะ
แม่น
คันไปย่างกินนั่นฮ้อนๆนะแซ่บอยู่ดอกปลาอันนี้
อืมครับ
คันย่างไว้โดนๆนะ
เออมันต้องย่างเรากินเลยเนาะ
อืม
หวานหวาน
ของไฟย่าง ไป
ไปสันเฮา
บ่รถมาทุกอย่างมี
โอ้ย
ยัง
ได้ออกกำลังกาย
ไป ครับ ไปโอเคพี่น้อง
หัวนะ ไปพี่น้องจ้า
ไปเอาสำหรับคลิปนี้ไปเท่านี้นะแม่สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกเม้นต์ค่ะ บ๊ายบายค่ะพี่น้อง